ครับ คนเอา แสดงความเคารพรองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ห้า ยัด ยกสุข กระผมพันตำรวจโทวิโรจน์เจริญชัยสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรกบินทร์บุรี ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าชุดชุมชนยั่งยืนประจำบ้านนางเลงตำบลกบินอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี นำกำลังพลมาเพื่อรอรับการตรวจเยี่ยมและขอรับคำแนะนำจากท่านวันนี้พร้อมแล้วครับ นั่งคุยกัน เชิญครับ เอ้าต้อง เติม
ผมพลตำรวจตรีนพดล สอนสำราญนะฮะรองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้รับมอบหมายจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้มาตรวจติดตามให้คำแนะนำในเรื่องโครงการชุมชนยั่งยืนของ พื้นที่ปราจีนบุรีนะครับ
นะครับตัวแทนนายกเทศบาลตำบลเมืองเก่าครับ
ก็ดูแลโครงการ นะครับให้ที่ประชุมได้ทราบ
ครับ เรียนท่านพลตำรวจตรีนพดล สอนสำราญ ท่านรองผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะครับพร้อมคณะ และท่าน 64ที่ผ่านมาหลังจากที่ทราบทางโครงการครับ ในวันที่ 10 มิถุนายนปี 6 ปีนี้ครับก็มีการ เปิดโครงการครับที่วัดสุชาติปานีรองผู้การครับตัวแทนท่านผู้บังคับการพร้อมด้วยนายกอบตนายกเทศบาลเมืองเก่าสาธารณสุขครับมาร่วมเปิดครับ ทั้งหมดก็จะร่วมกันหาข้อมูลอะไรในพื้นที่นะครับก็มีการสร้างแนวร่วมเครือข่ายตลอดมาครับมีการออกแบบสอบ 25 คนครับตั้งแต่อายุ 13 ถึง 60 65 ครับผลการปฏิบัติที่ผ่านมาครับในรอบไม่ถึงเดือนนะครับ เกือบ 20 วันนะครับทั้งหมดตรวจได้
ผมได้ข้อมูลจากทาง สำนักงานป้องกันปราบปรามยาเสพติดนะครับที่รับผิดชอบพื้นที่นะครับว่า นิคม นะครับก็จะมี แรงงาน ทั้งในพื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่เนี่ยหลั่งไหลเข้ามาทำงานอยู่ นะความม14หรือว่ารวมอย่างอื่นด้วยแล้ว ถามก่อนว่าเป็นประชากรที่รวมประชากรแฝงหรือยัง ไม่ใช่ลงในกระดาษไม่ใช่ลงบนโต๊ะ คือลงไปในพื้นที่ แล้วลงไปเนี่ยมันต้องลงในช่วงเวลาที่เขาอยู่ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เอ็กซเรย์ไม่หมด นะและจำนวนที่บอกไม่ใช่จำนวนที่แท้จริง ว่ากันไป นายกท่านก็พูดเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนบอกว่า เอาผู้เสพมาบำบัดแล้วขึ้นทะเบียน แต่ว่าผู้ค้าก็ดี